สวัสดีครับสำหรับตัว EP ที่ 4 นะครับ จะเป็นในเรื่องของการเขียนบทความนะครับ เพื่อนๆน่าจะได้ทำการบ้านกันไปเรียบร้อยเนาะทีนี้การเขียนบทความนะครับ การเขียนบทความ SEO เนี่ย เราต้องโฟกัสนะครับในเรื่องของ on page strategy นะครับ หรือกลยุทธ์ในการออกแบบโครงสร้างของบทความนะครับ โครงสร้างของบทความนะครับ หรือ on page เนี่ยมันจะประกอบอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดแบบนี้ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอหาภาพประกอบก่อน ปึ้ง อันนี้ก็ได้ ปึ๊บ SEO นะครับ มันจะมาจาก on page on page มันคือโครงสร้างของ HTML นะครับ อันดับแรกจะประกอบไปด้วย title นะครับ ชื่อของบทความ ตัวต่อมาคือ description ผมขอดูว่าผมเขียนถูกไหมถูก ตัว description ของบทความนะครับเอา2ตัวนี้ก่อนนะ สมมุตินะครับ เรามีบทความที่ชื่อว่าขายออนไลน์ไม่ต้องสต็อกสินค้านะเดี๋ยวผมจะโฟกัสตัวนี้นะ เอามาเขียนบทความ ตัวที่เป็น meta ตัวแรกนะครับ ก็คือ title นี่คือตัวนี้เอานี้คือตัวนี้ เห็นไหมนี่คือตัวนี้ ตัว description คือตัวไหน คือตัวนี้ครับ ถ้าเราไม่ใส่ตัว description เนี่ย Google เขาจะไปดึงเอาตัวเนื้อหานะครับ ในบรรทัดแรกๆมา 1 2 บรรทัดแรก เอามาใส่เป็น meta description ให้ ข้อดีของมันคือ มันทำให้คนที่เขา search เข้ามาเขาเห็นว่าบทความของเราเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับคีย์เวิร์ดอันนี้เห็นไหมครับ ขายของออนไลน์ไม่ต้องสต็อกเห็นไหม Google เนี่ยเขาฉลาดเห็นไหมเขาแตกเป็นคำๆออกมา แล้วเขาก็มาหาว่าบทความไหนนะครับที่เพิ่มเข้าไปในตัว Google Database นะครับ เกี่ยวข้องกับคำว่าขายของออนไลน์ไม่ต้องสต็อกสินค้าบ้าง เขาก็จะไปดึงข้อมูลนะครับ เอามาจัดอันดับที่หน้าของ Google เห็นไหมครับ ต่อมาก็คือตัว Content นะครับ Content ก็คือบทความ นี่แบ่งสองส่วนนะ ตัวนี้มันเป็นโค้ดใช่ไหม ตัวนี้เป็น Content ละ ตัว Body ตัวเนื้อหา มันจะแบ่งเป็น2ส่วนนะ ตัวนี้เป็น head content นะครับ เป็น head นะ ตัวนี้เป็นตัว body เก็ตไหมครับ body content มันจะมีอะไรได้บ้าง มี heading 1ถึงอะไรก็ได้ heading ก็คือตัวที่บอกหัวข้อครับ ตัวนี้เวลา Google เขาอ่านเนี่ยเขาจะแบบนี้ ใส่ลูกศรหน่อย เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าทำไมต้องมาพูดถึงเรื่อง on page ใช่ไหม นี่เวลาเขาอ่านแบบนี้ครับ เขาไล่จากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ heading 1 2 อะไรพวกนี้ก็เพียงพอนะครับ แต่เราต้องมี keyword แทรกทุกตัวเลยนะ การเขียนบทความ ต้องแทรก keyword ด้วย keyword เนี่ยเขาจะให้เราใช้เนี่ยประมาณสัก 1-2% เห็นไหม 1-2% ตัวเนี้ยมันคือ primary แต่ทีเนี้ยถ้าเราเขียนแค่ primary อ่ะมันจะไม่พอที่จะทำให้เรา rank ได้นะครับ มันต้องมีตัว LSI ด้วย และ LSI LSI มันคืออะไรครับ มันคือ พวก related keyword นั่นเอง พอจำได้เนาะ related คืออะไร การเขียน LSI เนี่ย LSI เนี่ยมันคือ สิ่งที่มีความสัมพันธ์หรือใกล้เคียงกับ keyword มากที่สุด มันเป็นคำที่ มีความหมายใกล้เคียงกับ keyword เอางี้ดีกว่านะครับ มันมีเครื่องมือนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือเราใช้ตัว relate keyword ก็ได้ นะครับ เราก็ใส่เข้าไป ค่อยๆหาไปแล้วก็จะเจอครับ พอเรามี LSI ปุ๊บ Google เขาก็จะมองแล้ว อ๋อ บทความนี้มันเกี่ยวข้องกับ อะไรนะครับ แล้วก็ image คือรูป นะครับ นะเห็นไหม ตัวเนี้ย มันก็คือโครงสร้างแบบง่ายๆ ทีนี้เวลาเขียน heading มันจะมีแรกสุดก็คือบทความนี้เกี่ยวข้องกับอะไร 2 คืออธิบายรายละเอียด และ heading ตัวสุดท้ายก็คือ heading บทสรุปนะครับ เห็นไหมว่ามันโครงสร้างมันมีแค่นี้เอง ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูวิธีการเขียนบทความนี้นะครับ ในตัว Google Doc ผมเตรียมไว้ละ จะใช้ keyword ตัวไหนดี ปึ๊บ บทความนี้เนาะ keyword จริงๆตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้อง ทำเองก็ได้นะ ผมจะให้ทำโครงสร้างไปก่อน แล้วก็เขียนไป 60 คำ เราทำเป็นโครงสร้างเพื่อให้เขา เขียนต่อนะ แล้วก็ description มี keyword นี้ไม่เกิน 120 character ผมบอกผิด คือ character นะครับ ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมันจะแสดงที่ Google ใช่ไหมครับ ทีนี้มาที่บทความของเราต้องมี h1 ก่อน เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ให้เขาเติมไป ให้เขา create ประโยคขึ้นมานะ เห็นไหม แล้วเราก็มี paragraph แรก PRAPH นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ให้เขาเขียนต่อ ขอให้มี keyword ทีนี้เราจะดู LSI เข้าไปด้วยนะครับ นี่ เราจะเอาคำพวกนี้เข้าไปใส่ เพราะมันเป็นคำที่มีความหมายเกี่ยวข้อง นะครับกับ keyword ตัวนี้ แล้วก็มาทั้งหมดเลยก็ได้ ค่อยมาคัด อันนี้คือ LSI เนาะ เราก็แทรกเข้าไปสักตัวหนึ่ง เขียนยังไงก็ได้นะครับ ให้เข้าไปเขียนมันเกี่ยวข้อง อธิบายพวกนี้เข้าไป ตัว xxx เนี่ยมันก็คือ ให้เราไปจ้างให้เขาเขียนเติมให้แต่บอกเขาไปว่าเราอยากจะมี keyword อะไรในแต่ละ paragraph นะครับ paragraph 1เสร็จแล้วใช่ไหม ตัวเนี้ยมันคือภาพรวมอธิบายกับบทความนี้ว่ามันคืออะไรใช่ไหม heading 1 ตัวนี้คือต้องมีเลยส่วนมากแล้วเนี่ย heading 1 เนี่ยมันมักจะเป็น title ด้วยถ้าเราเป็น WordPress นะครับ ต่อมา ใส่ h2 สักตัวหนึ่ง h2 ตัวแรกเนี่ยควรจะเป็น main keyword ไปก่อนนะครับ อะไรก็ได้แล้วก็ paragraph ที่ 2 ตัวนี้มีความสำคัญมากเลยนะ ตัวนี้มันต้องเน้นเพราะว่า Google เนี่ยเขาจะมอง paragraph แรกด้วย ว่าเกี่ยวข้องกับเนื้อหาอะไร paragraph 2 เราอาจจะเริ่มด้วยรูป อย่างที่ผมบอกไปการมีรูปมันทำให้การอ่านเนื้อหามันง่ายขึ้นนะครับเราอาจจะเตรียมไว้สักถ้า5 paragraph ก็5รูปนะครับ แล้วก็จะมีไอตัว alt ตัว alt เนี่ยมันเป็น alternate ตัว tag จะบอกว่ารูปนี้มันคืออะไรนะครับบางทีเขาทำเอาไว้เพื่อที่จะ ให้ Google เนี่ยเขาตีความได้แต่จริงๆ Google ก็พอจะฉลาดมากนะว่ารูปนี้มันคืออะไรสังเกตได้จาก Image Search อ่ะมันเห็นภาพปุ๊บมันก็ตีความได้เลยว่ามันคือ keyword อะไรนะครับแต่ก็ใส่ไปด้วย นะครับ พยายามอย่าเขียนเหมือนยัสนะครับ แล้วก็เขียนบทความไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ เห็นไหมง่ายไหมแล้วก็ทำเพิ่มอีกประมาณสัก 3-4 พารากราฟไปเรื่อยๆซึ่งโดยรวมของตัวบทความเนี่ยมันควรจะยาวสัก ผมเอาต่ำๆนะมันก็ไม่มีสูตรตายตัวนะแต่อยากให้เขียนให้ได้เยอะที่สุดอย่างน้อยๆควรจะมีสัก300คำนะครับ ต่อหนึ่งบทความเอาแบบน้อยที่สุดเลยนะ แล้วเราก็ไปจ้างแล้วก็บอกเขาว่าอยากให้เขาเขียนบทความตามนี้ เว็บไซต์ที่ผมจะอยากให้ไปจ้างกันนะก็คือ Fastmove ที่มีเยอะแต่ในไทยเนี่ยผมเคยใช้ตัวนี้แล้วค่อนข้างประทับใจ Fastwork ดิ Fastwork ตัวนี้เขาจะรวมฟรีแลนซ์เขียนบทความเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรารอโหลดเนาะ แล้วเราก็ไปจ้างได้เลยนะครับง่ายไหม ทีนี้งานการเขียนบทความของเราก็จบละทีนี้หน้าที่หลักๆของเราก็คือการ อะไรอะครับวิเคราะห์เนาะ มันมีแค่นี้เอง ในอันเนี้ยเราอาจจะไปทำวิดีโอด้วยที่เกี่ยวข้องกับตัวนี้นะครับอยากให้เป็นบทวิดีโอของเราเองนะครับอัดแล้วก็ลงไปที่ YouTube อย่าลืมแทรกคีย์เวิร์ดหลักของเราเข้าไปที่ตัวชื่อของ YouTube ด้วยนะครับ มาแล้วเดี๋ยวรอ นิดนึง YouTube เนี่ยควรจะทำไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามันติดวิดีโอของเราในคีย์เวิร์ดตัวนั้นด้วย มันก็ช่วยส่งผลนะครับ ให้เราได้คอนเทนต์นะครับเพิ่มมากขึ้นที่เป็น Evergreen อย่าไปยึดติดว่าจะต้องเป็นตัวบล็อกนะครับเราทำ จากบล็อกฟรีที่ไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ wordpress.com Medium อะไรพวกนี้นะครับ Google Site เราก็ทำได้ทั้งนั้นเลย ขายของออนไลน์ไม่ต้องสต็อกเนี่ยเขาจะมีเซนเป็ดเห็นไหมเซนเป็ดเอามา ทำหลายคลิปมากเห็นไหมเนี่ยเซนเป็ดกวาดหมดเลย สังเกตดิมันมีคนที่ทำด้านนี้จริงๆอ่ะมีอยู่ไม่กี่คนเอง ซึ่งเราก็จะคุ้นๆ เห็นไหม พอเขาทำมันก็มีวิวเห็นไหมครับเนี่ย ต่อไปเนี่ยตัว Marketplace นะครับ ไม่ใช่ Marketplace สิตัว Content เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์มากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ก็มาจ้างที่เขียนและงานแปลนะครับ เห็นไหมมันไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนนะครับหรือถ้าเรามีเวลาเราจะเขียนเองก็ได้ถ้าเราถนัดเขียนแต่ถ้าจ้างก็จะบทความละประมาณสัก 200-300 มันขึ้นอยู่กับว่าเรา ตั้งเป้าว่าอะไรนะครับ Evergreen คือการให้ความรู้นะครับควรจะให้ความรู้อย่างต่อเนื่องบทความเราควรจะมีออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อความสม่ำเสมอมันมีผลดีต่อทั้งการติดอันดับใน Google ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของลูกค้าด้วยนะครับมันจะมีกลุ่มลูกค้าที่ เป็นแฟนคลับบทความของเรานะครับแล้วเขาก็จะติดตามในแบรนด์มันเป็นการทำแบรนด์ไปในตัวด้วยนะครับสำหรับการทำตัว Content Marketing นะครับที่อยู่ในลักษณะของ Evergreen Content นะครับ ทีนี้ หลักของมันก็มีเท่านี้เองที่เหลือมันคือการฝึกฝนนะครับ เพื่อนๆต้องเอาไปฝึกต่อนะครับ ทีนี้มาที่บล็อกนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่การเขียนบทความนะ ไซต์แล้วก็มาที่ post ครับ กด add new post ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะรอนะครับสักนิดหนึ่งนี่มาแล้วเห็นไหม คลีนมาก ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็จะเอาไตเติลนะครับตรงนี้ ใส่เข้าไป ก๊อปวางได้เลยเห็นไหมง่ายไหม แล้วก็พารากราฟแรกเข้าไป พยายามเตรียมบทความไว้ก่อนเวลาลงมันไม่ได้ยากครับ ลงเสร็จแล้วก็กดบวกตรงนี้ เราก็เลือก อะไรอ่ะ ใส่อะไรก็ใส่เห็นไหม ใส่รูปใช่ไหม มันมี image compare ด้วยนี่เจ๋งนะ ค่อนข้างน่าสนใจเลยอะลูกเล่นมันเยอะกว่า WordPress ธรรมดาอีก นี่เราก็แค่กด เขาก็จะให้เราอัปโหลดรูปเห็นไหม ทีนี้ถ้าอยากทำตัว heading 2 ใช่ไหมครับกดบวก แล้วก็พิมพ์คำว่า heading เห็นไหม heading 2 เราเลือกได้ว่าจะใช้ heading อะไรแล้วก็ใช้ heading 2 เข้าไป ง่ายไหม เสร็จแล้ว เราก็ใส่พารากราฟต่อ พยายามเตรียมบทความมาไว้ก่อนนะครับมันจะได้ง่ายเราก็เลือกที่พารากราฟเห็นไหมว่ามันง่ายมากเลย ตัวไหนที่เราจะเน้นเราก็ใส่ตัวไหนเอาไว้นะครับ ไม่เน้นก็ติ๊กออก เห็นไหมเขามีเครื่องมือลูกเล่นเขาเยอะ ซึ่งพวกนี้เราอยากใช้แบบไหนเราก็กดเข้าไป นะครับ ได้ไหม พอเราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จะพรีวิวดูก่อนก็ได้นะครับ ก็จะออกมาหน้าตา แบบนี้เลยเห็นไหม อันนี้มันคลีนอะเนาะผมยังไม่ได้ใส่ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คืออะไรครับ Feature Image นะครับ ตัวเนี้ยเวลาที่เราเอาไปแชร์เนี่ยถ้าเราไม่ใส่ Feature Image มันก็จะไม่เห็นว่า รูปปกคือรูปปกนั่นเองนะครับ Category ตัวเนี้ยเราต้องเพิ่มเข้าไปก่อน อย่างที่ผมบอกนะครับ เราทำไมเราต้องสร้างตัว Site Structure เพื่อที่ได้มี Category แล้วก็กดใส่เข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวเอา uncategory ออกนะครับ Permalink ตัวนี้ เราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เป็น ขายของออนไลน์ ตัว URL อย่ายาวมากนะครับ ตัวนี้เขาแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวเดียวกับ keyword นะครับ ผมก็อาจจะ เอาแบบสั้นๆนะ ไม่ต้อง ยาวมาก เพราะว่ายาวมากบางทีมันก็ไม่ดี ลองดูเนาะ ผมลองกด publish ก่อน เดี๋ยวลองดู เมื่อกี้มันเหมือนจะมีปัญหา ว่าไม่สามารถที่จะแก้ไข permalink ได้ หรือว่ามีปัญหาที่ภาษาไทย ตัวนี้เราจะใช้เป็นภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้นะครับ น่าจะมีปัญหาที่ตัวภาษาไทยด้วย ตัวนี้ wordpress.com ทำได้นะครับ เป็นภาษาไทย งั้นผมอาจจะเป็น dropshipping แล้วก็อัปเดตเข้าไป เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะได้ตัวโพสต์แล้วนะครับ เรากลับไปที่ตัว wordpress.com รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะดูว่าตัวบทความมันมาแสดงที่บล็อกหรือยังนะครับ View post นะครับ แล้วกด visit site นะครับ กดที่เมนูบล็อกนะครับเห็นไหมมันมาแล้ว แต่ทีเนี้ยมันยังไม่สวยเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ตัวรูปที่เป็น feature image นะครับ แล้วก็ใส่ซะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปแชร์ได้แล้วนะครับ จริงๆในตัวของ wordpress.org เนี่ยเขาจะแก้ไข permalink ได้นะครับ permalink ก็คือตัว URL นั่นเอง ผมขอดูสักหน่อยว่ามันแก้ไขได้หรือเปล่านะ ทีนี้ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมขอลอง customize ดูก่อน แต่ถ้าตัว wordpress.org เนี่ยเขาจะแก้ไขตัว permalink อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นว่ามันสามารถแก้ไขตัว permalink ได้ URL มันก็จะยังยาวๆหน่อยจะไม่ค่อยสวยมาก ผมลองกดหลายๆเมนูเลย ปกติผมไม่ค่อยใช้ตัว .com ครับ ผมจะใช้ตัว ที่เป็น .org เลยนะครับ อ่ะ เสร็จละ ทีนี้เราก็จะได้เว็บไซต์ที่มีทั้งหน้าต่างๆนะครับ วิธีการเพิ่มเพจเข้าไป แล้วก็วิธีการสร้างบล็อกที่เหลือก็อยู่ที่ ทุกๆคนแล้วครับว่าเราจะ ทำเว็บไซต์ของเราออกมาเนี่ยได้ดีแค่ไหน เรื่องของดีไซน์อะไรพวกนี้ครับ เราไปจ้างได้นะครับ แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่า ถ้าจะใช้ตัวของฟรีเนี่ย มันทำยังไงได้บ้าง อันนี้ก็จะง่ายๆนะครับ หน้าตาของเขาไม่ได้ขี้เหร่เพียงแต่ว่าการปรับแต่งอะไรมันจะทำได้น้อยนะครับ มีบล็อก มีค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์เขาก็ค่อนข้างเร็ว เห็นไหม เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่อย่าลืมว่ามันยังมีขั้นต่อไปที่จะทำให้ Google รู้จักเว็บไซต์นี้นะครับ นั่นก็คือการเอา Sitemap นะครับไปฝากไว้ที่ตัว Google Search Console นะครับ สำหรับ Basic นะครับในเรื่องของ On Page Structure นะครับ มันก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปฝึกนะครับ เรียนรู้นะครับ วิธีการจ้างผมก็บอกไปแล้วนะครับ ก็คือตัว Fastwork นะครับ เขียนบทความ ผมไม่อยากเชียร์ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ อยากให้เราลองไปเลือกคุยดูว่าคนไหนที่คุยเราประทับใจนะครับ เราก็ลองจ้างดูนะครับสำคัญมันอยู่ที่การ research keyword มากกว่า ว่าเราเลือก keyword แบบไหนให้เขาไปเขียนนะครับ เอามาสร้างเป็น template แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาไปเขียนต่อ มันจะทำให้เราได้บทความที่เรา control นะครับ control ได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเค สำหรับใน EP ที่ 4 เนาะตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆเอาไปทำแล้วติดตรงไหนนะครับ หรือยังสงสัย ตรงไหนก็ถามผมได้เลยนะครับ ผมจะพยายามอธิบายนะครับ ถ้าส่วนไหนผมอธิบายไม่ได้นะครับ เป็นคำถามที่ยากเกินที่ผมรู้เนี่ย ผมจะลองไปหาคำตอบนะครับ แล้วก็เอาคำตอบนั้นมาให้เพื่อนๆนะครับ เป็นการแก้ปัญหาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค สวัสดีครับสำหรับในคอร์สของตัว Basic WordPress เนี่ย ที่ทำจาก .com เนี่ย ก็จะจบเท่านี้ครับ ในส่วนต่อไปที่เราจะ Advanced ขึ้นนะครับ จะเป็นในเรื่องของ WordPress นะครับ .org ซึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คือ Domain นะครับ ซึ่งผมจะใช้ของ Namecheap นะครับ แล้วก็ Hosting นะครับ Hosting ผมจะมี Lacom นะครับ กับ Cloudway นะครับ ให้ใช้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองได้ไปหามาใช้ดีกว่า ผมไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์ให้ใช้นะครับ แต่จะแนะนำ2เจ้านี้นะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะมีลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ Affiliate ผมเองนะครับ ถ้าอยากจะสนับสนุนผมก็สามารถซื้อผ่านลิงก์ผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวจะมีแปะลิงก์ไว้ให้ โอเคครับ แล้วพบกันใน part ของการใช้ wordpress.org นะครับ สวัสดีครับผม